สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อกวยที่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ พี่ขาเหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่เหรียญกลมหลวงพ่อกวย600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะองค์นี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขาสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะคะ พี่เหรียญปู่สุดวัดกาหลงนี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขาเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลง600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พี่พระผงสุพรรณองค์นี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่จ๋านะคะพระผงสุพรรณองค์นี้ก็ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญเนื้อกะไหล่ทองหลวงพ่ออีนะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อกะไหล่ทองหลวงพ่ออีอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่เหรียญหลวงพ่ออีเนื้อกะไหล่ทองนะคะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะคะ พี่อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่รูปหล่อหลวงปู่หมุนนี้นะคะ พี่ขานะคะหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ พี่เหรียญปู่ทวดนี่ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนี่หนูก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่รูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนี่ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะอันนี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขานะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพง600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่ออันนี้ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขานะคะ เหมือนเจ้าแม่กวนอิมเลยค่ะพี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ กลมๆนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่ ปิดตาหลวงปู่สุขนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ ปิดตาหลวงปู่สุขขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อปานค่ะพี่หลวงพ่อปานนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่หลวงพ่อปานองค์นี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อคูณนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ พี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อเกษมนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาฝังตะกรุดอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ ปิดตาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขค่ะพี่ขามีรอยจานค่ะพี่ลูกสะกดปู่สุขนี่ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะลูกสะกดปู่สุขค่ะส่วนนี้เป็นสมเด็จเก่าๆค่ะพี่ขาสมเด็จองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่สมเด็จองค์นี้ค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่จ๋า600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะสมเด็จค่ะส่วนอันนี้เป็นขุนแผนพิมพ์คู่นะคะพี่มาเป็นคู่อย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่สมเด็จไอ้ขุนแผนนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่คุ้มมากเลยค่ะพี่ค่ะได้เป็นคู่เลยค่ะนะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญเก่าโบราณนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญระฆังหลังค้อนนะคะพี่เป็นเหรียญระฆังหลังค้อนมีรอยจานอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่เหรียญระฆังหลังค้อนนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นรูปหล่อโบไอเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงอันนี้ได้มาสภาพนี่เขาขายตามสภาพนะคะพี่ขายนะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขุนแผนปู่ทิมตะกรุดเต็มหน้าอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่หนุมานปู่ทิมได้มาอย่างนี้นะคะพี่สภาพเริ่มก่อพลาสติกเก่ามากเลยค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขุนแผนไอ หนุมานนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงองค์ไหนภาพไม่ชัด add ไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขานะคะอันนี้เป็นแหวนหลวงพ่อกลวยข้างในจะเขียนว่าหลวงพ่อกลวยค่ะพี่นะคะเริ่มพลาสติกอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่แหวนหลวงพ่อกลวยนี่หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นสมเด็จหยกนะคะพี่ขาสมเด็จหยกองค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่สมเด็จหยกองค์นี้ค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญอะไรไม่ทราบค่ะแต่รู้ว่าเป็นพระปิดตา อันนี้ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็น เหรียญไม่ทราบที่นะคะ ไม่มีตัวอะไรเขียนเลยก็เลยอ่านไม่ได้อ่านไม่ออกเพราะว่าไม่รู้ที่ค่ะพี่นะคะ อันนี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ทรงเหมือนพระพุทธนะคะพี่แล้วก็เป็นเหรียญหนูก็ไม่ทราบว่าของที่ไหนค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อปานเหรียญกลมหลวงพ่อปานนี่ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่เหรียญกลมหลวงพ่อปานหนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระกุอะไรไม่รู้ที่ค่ะพี่ขานะคะ ตามภาพนะคะพี่อันนี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะพระกุองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ ปิดตานี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ ปิดตาพร้อมกรอบอย่างนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ นะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ พี่ขอไว้ที่800 บาทปลายทาง50 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสร้อยปิดตาค่ะพี่ เพิ่งได้มาเลยค่ะพี่เพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆได้มาก็มาอัดคลิปเลยค่ะพี่ อันนี้เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทพี่เก่ามาก อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่ เส้นนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะพี่ขา พี่ๆคนไหนสนใจยังไง แอดไลน์มาหาหนูได้ที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะพี่ขาหรือภาพไม่ชัดยังไง พี่แคปรูปมาได้ค่ะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจะถ่ายให้ดูนะคะพี่ขานะคะสร้อยเส้นนี้นะคะ พี่ขาหนูเปิดไว้ที่ 1,300 บาทค่ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจโทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ พี่ขานะคะเส้นนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ขาโอเคนะคะพี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาสวัสดีค่ะ